สำหรับบูธธนาคารกรุงเทพในปีนี้นะคะ เรามาในแนวคิดคู่คิดเคียงข้างเรื่องการเงินนะคะ โดยผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆของพวกเรานะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของยุคดิจิทัลซึ่งจะสามารถให้ลูกค้านะคะ ผู้ที่ทำธุรกรรมนะคะ สามารถทำธุรกรรมได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา และมั่นใจในความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นเด่นนะครับสำหรับงาน Money Expo อุดรธานีครั้งนี้นะครับที่บูธธนาคารกรุงเทพของเรามีโปรโมชั่นมากมายครับรวมทั้งของชำร่วยทุกอย่างครับที่มาในงานนะครับบริการ Lock and Unlock ครับบริการล็อกหายห่วงคลายกังวลจากมิจฉาชีพครับบริการที่ล็อกได้จากบริการ mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ สมัครภายในงานวันนี้นะครับรับกระเป๋าน้องจุดนะครับ B Mobile หนึ่งใบทันทีครับและที่สำคัญครับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านพิเศษครับสินเชื่อธุรกิจและบริการที่ปูทางการเงินในอนาคตที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการประกันชีวิตประกันวินาศภัยและกองทุนรวมครับ
สำหรับธนาคารกรุงเทพนะคะ เราพร้อมต้อนรับลูกค้านะคะที่เข้ามาในบูธนะคะ ก็วันนี้นะคะเราเตรียมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมที่จะให้คำแนะนำทางด้านการเงินการลงทุนนะคะ พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษในงาน ซึ่งเราจัดขึ้นที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะคะ ในงานมหกรรมทางการเงินอุดรธานีครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
อย่าลืมมาหาเรานะครับพบกันที่บูธของธนาคารกรุงเทพครั
กรุงเทพค่ะ
บ